แตกเต็มตีนเตี่ยกันไหมครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวที่วางไว้หน้าช่องนะครับก็แตกมาทั้งสามตัวเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านลองออกฟอร์ดนะครับลองโบลงย่าแล้วก็ลองเอาบวกนะครับต้องบอกว่ามาครบเต็มระบบเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปนะครับก็ต้องบอกว่าสดชื่นเต็มเครื่องกันไปเลยนะครับหน้าช่องที่ว่าสุดแล้วครับในครอบครัวเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่วางไว้สี่ตัวแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดครับก็ต้องบอกว่ายังทำงานมาครบเต็มระบบกันเหมือนเดิมนะครับพี่ในในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ใดนะครับที่ได้รับฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่คาราบาวครับอังกฤษนะครับคู่หวังด้านนิวคาสเซิลครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านอาร์เซนอลครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปสองเกมนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านแพ้กับฟูแล่มมาสองประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านทีมเยือนอาร์เซนอลครับผลงานห้าเกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้สี่เกมครับเสมอไปหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์มาถึงห้าประตูต่อหนึ่งเลยวันนี้ครับให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องฟอร์มนะครับผมมองว่าสูสีกันครับแล้ววันนี้ครับนิวคาสเซิลครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าและเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับวันนี้ครับอาร์เซนอลครับมีการ rotation เป็นบางส่วนครับอาจจะเอาชุดสำรองลงครับเรื่องกำแพงที่เปิดมาวันนี้ครับเป็นอาร์เซนอลครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวเลยนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้มันแรงเกินไปครับมีโอกาสที่ออกหน้าเสมอครับเพราะว่านิวคาสเซิลเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาก็ทำได้ไม่แย่ครับวันนี้ครับแนะนำเลยนะครับให้ไปลองเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลได้เลยนะครับขอแค่ผลเสมอก็พอใจแล้วครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านโคเวนทรีครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านลีดยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านโคเวนทรีครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับเก็บชัยชนะไปได้สี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกไปทางด้านสวอนซีมาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างด้านลีดยูไนเต็ดครับผลงานห้าเกมล่าสุดก็ไม่แพ้เหมือนกันครับเก็บชัยชนะไปได้สี่เกมเสมอหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านถล่มคาร์ดิฟไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์เลยนะครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างโคเวนทรีได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับและเจอกันมาเกมล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นฝ่ายด้านลีดครับเปิดบ้านชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับแล้ววันนี้แน่นอนครับคนที่จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่านะครับและที่สำคัญเลยนะครับเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาเสียประตูยากมากครับแตกต่างด้านลีดยูไนเต็ดครับวันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับก็มีการ rotation เป็นบางส่วนครับคู่นี้ครับกำแพงครับเปิดให้ลีดครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวนะครับมองว่าคู่นี้ครับบอลบ้านใครบ้านมันแบบนี้ครับคิดว่าคนที่วันนี้ครับน่าจะเปิดบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ โคเวนทรีได้เลยคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้าน เอ ซี มิลานครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านเอสโรมาครับ เอ ซี มิลานเจ้าบ้านครับผลงานห้าเกมล่าสุดของพวกเขาครับเก็บชัยชนะไปสองเกมเสมอไปสองหลุดแพ้ไปหนึ่งครับก็ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีครับแต่ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านเสมออินเตอร์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านโรม่าครับผลงานห้าเกมล่าสุดทำได้ดีเช่นกันครับเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับเสมอไปหนึ่งหลุดแพ้ไปหนึ่งครับและล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านเสมอนาโปลีมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ครับเจอกันมาเนี่ยส่วนมากครับจะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับแล้ววันนี้ครับเอซีมิลานเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านนะครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้ไปเจ้าบ้านเอซีมิลานได้เลยนะครับเพราะต้องบอกก่อนเลยว่าเกมในบ้านพวกเขาทำได้ดีมากครับส่วนหน้าโรม่าเนี่ยเกมในบ้านดีนะครับแต่ว่าวันไหนที่รับบทเป็นเกมเยือนนะครับก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับกองหลังเนี่ยเสียประตูง่ายไปหน่อยครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้เอซีครับเป็นต่อแค่ปอปลาไหลไปครึ่งช่วงตัวนะครับถ้ามองจากกระแสแล้วเฮดที่เจอกันมาแล้วครับผมเชื่อว่าเอซีมิลานวันนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เอซีมิลานได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปทางด้านนิวคาสเซิลโคเวนทรีแล้วก็เอซีมิลานครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันครับรับรองว่าเต็มระบบแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ